สวัสดีเนาะวันนี้ส่ง พี เอส สิบห้า นิ้ว พร้อมดอก ตัวนี้ข้างในเอาเป็นแหลมจรวดแล้วลูกค้าใส่เป็นแหลมจรวดหรือว่าใส่เป็นแหลมปากเป็ดก็ได้ตัว ซี ซี ก็ได้ใส่ได้เป็นสองระบบ ตัวนี้เป็นหูจับด้านข้างตัวนี้สองอันด้านหลังก็จะเป็นเพจตัวนี้เป็นงานแบบอัดแท้ได้สิบห้ามิลเต็มตัวนี้ด้านหลังก็จะใช้เป็นเพจให้ของ Nexo ตามตะแกรงเลยเนาะงามๆเดี๋ยวสิมาเปิดฟังเสียงให้ฟังเสียงให้เนาะเอาใส่มิกพาวเวอร์แกแล้วตัวนี้ใส่ลองๆมึง
ตื่นแหละป้าเพิ่นหันหมูนอนก็บ่ได้
คนเคยสัญญาใจไว้กับอายกับอายสั่งมาไล่ดอกลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอายปล่อยอายให้ยืน
ตัวนี้ข้างนี้เนาะดังลองตัวนี้ก่อน
ทั้งเที่ยวแต่ก่อนเป็นอีหินแห้งหอดยามแลงอาย
ปกติข้างนี้มันนี่
เป็นดอกคูเน็บหัวน้องโสนพนอบอกแต่ว่ามันสีเข้มแดงใจวายคือหัวใจบากอายสีแดงเต็มอย่างอายเจเจ้ามาทิ้งมาลืมได้งานเป็นตาหนายฮักแท้น้อคนเฮาความผิดหวังจากเจ้าเจ็บเทื่อนี้เกือบแม่นตายคุณโอ้น้อง
ว่าเอาลองไปก็ได้ลองเสนอหน่อยนี่ลองลองลองหน่อย
ใส่ไพ่สุดท้ายคือต้องทำใจอวยพรใจให้เจ้าต่อจากนี้ไปบ่เสือผู้ใดยันมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร